วันนี้เราจะพากันไปไหนคะ
ไปเที่ยว
ไปดูบ้านกันค่ะบ้าน
มีบ้านยังไม่แล้วเลย
บ้านยังไม่เสร็จเลย แต่เขาว่าสวยนะ
นั่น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 
ถึงแล้ว หลังนี้ไม่น้อยนะ หลังนี้ใหญ่มากเลย
แล้วหลังนี้ล่ะห้องน้ำ
หลังนี้ของคนนี้
ของน้าเอง
เออ แล้วหลังนี้เราจะมาดูบ้านหลังนี้ ชวนมาดูบ้านเขา
วันนี้ชวนทุกคนมาดูบ้านนะคะ วันนี้มารีวิวบ้านกันค่ะ
เปิดประตูเข้าไปเลย
บ้านราคาหลักแสนนะคะ
จริงเหรอ อ๋อเข้าได้สองทางไปไปไป
หลังนี้ราคาไม่แพงเลย ตกแต่งเกือบเสร็จแล้วนะคะ
ดูโครงสร้างก่อนนะ บ้านหลังนี้ราคาหลักแสน ไม่ถึงครึ่งล้านนะไม่ถึงครึ่งล้าน ว้าวมาแล้ว โอ้ยนี่ข้างหน้า เออได้อยู่กระเบื้องก็ลงพื้นหมดแล้วอ่ะ
เด็กเอกวันได้
เออเออ หนึ่งห้องนอนนี่ห้องนอนเนาะ นี่ก็ห้องนอนเออ หนึ่งห้องนอน
ห้องนอน
หนึ่งห้องนอนลูกตรงนี้เป็นห้องโถง เออห้องพระทางเข้ามา
ไม่มีแอร์เหรอ
ไม่มีแอร์เหรอ
เออ
มิกกี้บอกไม่มีแอร์เหรอ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งห้องนอนแต่เป็นห้องน้ำใหญ่
นี่ห้องน้ำสามารถเดียวได้
ห้องนอนแล้วก็อันนี้ห้องน้ำอ๋อ
อันนี้ห้องครัว
ห้องน้ำเชื่อมกับห้องครัวเลย อ๋อแล้วก็นี่คือประตูที่เราจะเปิดเข้ามา ถ้าเราเปิดมาจากฝั่งนี้เนาะ ถ้าเราเปิดมาจากฝั่งนี้เราก็จะเห็นห้องครัว
ไม่เราเปิดมาฝั่งนี้มันจะเห็นทะลุ
โอ้ เออกว้างแล้ว
สามารถเดียว
อันนี้เบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วเนาะที่เขาว่าสามแสนกว่าบาทเนาะ สามแสนกว่าบาททุกคน เปิดมาดูห้องเขาค่ะนี่คือห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำต่ำลงไป ตามหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะ ใส่ฝักบัว อืม สวยเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนี่คือทางออก
ตรงนี้มันเป็นทะลุพี่ฝน
ไฟเฟยก็รวมแล้วนะ
ตรงนี้มันเป็นทะลุ
อันนี้เขาจะใส่ เขาจะใส่อะไรเขาจะใส่อันนี้หรือเปล่าลูก
ดูอากาศร้อนไหม
อ๋อดูอากาศร้อนขึ้นไปอ๋อ
หรือเขาใส่ท่อแอร์
ท่อแอร์ อืมใส่ท่อแอร์
สวยมากเลยค่ะทุกคน แถมราคาก็ไม่แรงมากด้วย เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆหนึ่งครอบครัวกำลังดีเลยค่ะ
เท่ากับหนึ่ง นี่ก็หนึ่งห้องนอนเนาะ สามารถเปิดได้เหรอมิกกี้ อุ้ยมิกกี้อย่าเปิดของเขาแรงนะลูก เออนี่เปิดประตูได้เออนี่เปิดประตูอันนี้เป็นมุ้งลวดลูกเขาเรียกว่ามุ้งลวดเออ มุ้งลวด
โอ้ยปิด
เปิดได้นี่ก็เป็นมุ้งลวดหมดเลย สองห้อง นอนหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องรับแขก งบประมาณที่บอกมาประมาณสามแสนหก พร้อมหลอดไฟพร้อมไฟ เออห้องใหญ่หน่อย พาไปดูอะไรข้างๆโอ้เดินรอบบ้านก็เลยนี่